AMC เอื้ออาทร AMC เอื้ออาทรมันคืออะไรกันแน่นะ AMC เอื้ออาทรเนี่ยหลายๆคนเพิ่งเคยได้ยินเรื่องนี้นะครับหลังจากที่รัฐบาลคุณอนุทินเพิ่งเริ่มตั้งรัฐบาลขึ้นมานะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง AMC เอื้ออาทรนะหลายคนจะงงว่าเฮ้ย AMC เอื้ออาทรมันคืออะไรกันแน่นะ AMC เอื้ออาทรเนี่ยหลายๆคนเพิ่งเคยได้ยินเรื่องนี้นะครับหลังจากที่รัฐบาลคุณอนุทินเพิ่งเริ่มตั้งรัฐบาลขึ้นมานะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่เขาอยากจะช่วยเหลือลูกหนี้นะครับกลุ่มที่มีหนี้นะครับต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทซึ่งเขาเรียกว่าเป็นหนี้กลุ่มเปราะบางลูกหนี้กลุ่มนี้นะครับที่มีหนี้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทเนี่ย มีหนี้รวมๆกันทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านนะครับแล้วก็จำนวนประมาณ สามหมื่น ไม่ใช่สิ สามล้านแปดแสน รายเยอะมากเลยนะ นะเขามีความคิดว่านะเขาอยากจะช่วยลูกหนี้กลุ่มนี้และต้องมีหนี้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและต้องเป็นหนี้ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับรัฐบาลเขาอยากจะช่วยลูกหนี้กลุ่มนี้เพราะเขามีความรู้สึกว่าลูกหนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ น่าสงสารนะครับเป็นหนี้น้อยนะแต่หลายคนบอกว่าคืออย่างนี้รัฐบาลบอกว่าเป็นหนี้น้อยก็จริงแต่ก็มีรายได้น้อยนะครับแต่หลายคนจะมองว่าเป็นหนี้น้อยไปช่วยมันทำไม <laughs> ทำไมไม่ช่วยคนหนี้เยอะๆต้องมองแบบนี้นะครับอย่างพวกเราเรากันเนี่ยผมไม่แน่ใจบางคนอาจจะมีเงินเดือนแสนหนึ่งแต่คุณมีหนี้เดือนละ ห้าหมื่น แปลว่าคุณมีหนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะแปลว่าคุณยังมีเงินเหลืออีกประมาณ ห้าหมื่น เพื่อกินเพื่อใช้ หรือบางคนเป็นหนี้แสนหนึ่งแต่มีรายได้แสนห้าอย่างเงี้ยนะสองในสามเนี่ยแต่คุณยังมีอีก ห้าหมื่น ที่คุณเอาไว้กินไว้ใช้นะไอ้ที่คุณเอาไว้กินไว้ใช้เนี่ยคืออะไรรัฐบาลเขามองว่าแบบนี้ถ้าไอ้สิ่งที่มันเหลือเอาไว้กินไว้ใช้เยอะๆเนี่ยมันทำให้อะไรครับหนึ่งคุณอาจจะเอาไปออมหรือถ้าไม่ออมคุณก็ยังเอาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่ลูกหนี้กลุ่มนี้เขามีหนี้สมมุติว่าเดือนละ แปดพัน แต่เขามีรายได้เดือนละ หมื่นสองพัน เงี้ยสมมุตินะนึกภาพดูไหมมีหนี้โอ้โคตรน้อยเดือนละ แปดพัน น้อยมากทำไมมึงต้องมาช่วยมันด้วยวะอ่ะมีหนี้แค่ แปดพัน แต่เขามีรายได้แค่ หมื่นสองพัน อ่ะ เขาเหลือเงินแค่ สี่พัน เนี่ยเฉลี่ยวันละร้อยกว่าบาทคือเอาไปกินข้าวอย่างเดียวก็หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่คนกลุ่มนี้จะเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ กำลังซื้อในประเทศมันตกต่ำนะครับนี่คือมุมมองของรัฐบาลเขามองแบบนั้นนะครับเขาก็เลยอยากที่จะนะเอาหนี้กลุ่มนี้นะครับแสนสองหมื่นล้านเนี่ยดึงออกมานะแล้วย้ายไปอยู่ AMC เอื้ออาทรนะเพื่อประโยชน์อะไรครับหนึ่ง แบ่งเบาภาระหนี้ของลูกหนี้กลุ่มนี้แบ่งเบายังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นะสอง พอลูกหนี้กลุ่มนี้ถูกแบ่งเบาภาระการเป็นหนี้ออกไปเนี่ยนะลูกหนี้กลุ่มนี้เขาก็จะมีกำลังซื้อมากขึ้นหวังว่านะจากที่ต้องจ่ายหนี้เดือนละ แปดพัน อาจจะจ่ายเหลือเดือนละสัก สามสี่พัน นะเหลือเงินมากขึ้นอีกเดือนละ สี่พั ห้าพัน นะเอาไปทำอะไรไปซื้อลูกชิ้นปิ้งไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ซื้ออะไรก็ว่าไปนะเอาเป็นว่าใช้ชีวิตตามที่เราอยากใช้บ้างนะครับไม่ใช่ว่าซื้อข้าวซื้อกับข้าวอย่างเดียวนะคือเอาไว้กินอย่างเดียวเพื่อดำรงชีวิตอย่างเดียวรัฐบาลคาดหวังว่ามันจะสร้างกำลังซื้อให้มากขึ้นนะครับนี่คือ ที่มุมมองรัฐบาลและอีกอันที่รัฐบาลมองก็คือว่าหนึ่งคือช่วยลูกหนี้แบ่งเบาสองสร้างกำลังซื้อให้เกิดขึ้นภายในประเทศสามนะธนาคารเนี่ยจะได้ประโยชน์ด้วยเหตุผลก็คือธนาคารเนี่ยจะถูกซื้อหนี้เสียออกไปจากระบบ นะในงบดุลของธนาคารเนี่ยจะไม่มีหนี้เสีย จะทำให้ธนาคารไม่ต้องการสำรองหนี้สูญเยอะขึ้นคือดึงดึงเงินที่การสำรองเอาไว้เพื่อเอาเงินไปปล่อยกู้ให้กับพี่น้องประชาชนคนอื่นๆที่เขาจะมากู้เงิน เอส เอ็ม อี ต่างๆเขาจะได้กู้เงินได้ง่ายขึ้น นี่คือมุมมองของรัฐบาลนะแต่ผมแค่บอกว่า จะกู้ได้จริงหรือเปล่า <laughs> ต่อให้ ตัดหนี้เสียส่วนนี้ออกไปแล้วแบงค์แบงค์แม่งก็ยังไม่ปล่อยอยู่ดีแหละเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า มันไม่น่าปล่อยให้อ่ะ <laughs> เข้าใจว่ามันไม่น่าปล่อยกู้ให้อ่ะมันดูแล้วมันน่ากลัวอะไรเงี้ยคือ มันไม่แข็งแรงอ่ะงบงบกำไรขาดทุนก็ไม่ดี statement ก็ไม่ดีดูแล้วภาวะงอนแง่นงอนแง่นนะครับอย่างนี้เขาก็เลยธนาคารก็อาจจะไม่ปล่อยนะครับนะนี่คือแต่ว่านี่คือวัตถุประสงค์หลักเขาคือหนึ่งช่วยลูกหนี้โดยตรงนะสองเพื่อกระตุ้นกำลังซื้อของประเทศสามช่วยให้แบงก์ลดภาระการสำรองหนี้แล้วไปหันไปปล่อยกู้ให้กับในระบบมากขึ้นนี่คือมุมมองของเขา อ่ะทีนี้ลูกหนี้กลุ่มนี้นะครับประมาณ สามจุดแปด ล้านรายเนี่ยนะเป็นหนี้เป็นหนี้อยู่ประมาณอ่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเนี่ยที่จะซื้อหนี้ออกมาเนี่ยเป็นหนี้ต่ำกว่าแสนและไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยเขาจะเอาเงินตรงไหนไปซื้อเขาจะเอาเงินตรงนี้ครับเขาจะเอาเงินจากกองทุนฟื้นฟูนะกองทุนฟื้นฟูก็เป็นเงินส่วนหนึ่งของแบงก์ชาติก็คือเงินส่วนคนส่วนหนึ่งของไทยนี่แหละนะครับเขาก็จะเอา เงิน สองหมื่นหกพัน ล้านเนี่ยไปซื้อหนี้ออกมาเพื่อที่จะนะ ตอนนี้เขาเคาะออกมาแล้วนะครับว่า หนี้ที่จะซื้อเนี่ยจะไปอยู่กับบริษัทบริหารสินทรัพย์อะไรนะผมบอกเลยว่าเขาจะเอาบริษัทบริหารสินทรัพย์สองอันนี้เป็นพระเอกชูโรงนะครับก็คือบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทและบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีนะครับบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทเนี่ยก่อตั้งกันมาตั้งแต่หลังต้มยำกุ้งอยู่แล้วนะอยู่กันมายาวนานนะครับมี culture วัฒนธรรมขององค์กรที่แข็งแข็งแรงแข็งแกร่งบริหารสินทรัพย์ที่เคี่ยวมาก เคี่ยวชิบหายเลยผมบอกเลยเคี่ยวจริงๆนะอ่ะต่อมา สินทรัพย์สุขุมวิทนะแล้วก็บริษัทบริหารสินทรัพย์อารีนะบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีก็คือผมใช้คำว่า AMC นะกันผมจะไม่พูดคำว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์อีกแล้วนะครับในคลิปนี้ใช้คำว่า AMC มันพูดยาว AMC อารี เนี่ยมันก่อตั้งร่วมกันระหว่างธนาคารออมสินนะธนาคารออมสินกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะครับร่วมก่อตั้งกันเขาจะแบ่งแบบนี้ครับเขาจะให้นะ ลูกหนี้ที่อยู่กับธนาคารเอกชน แล้วก็ non bank นะครับอันเนี้ยให้โอนย้ายไปอยู่บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะครับสองอันนี้ไปอยู่บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทและนะครับ ธนาคารเฉพาะกิจนะคือเรียกว่าธนาคารของรัฐเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นออมสินอาคารสงเคราะห์ เอส เอ็ม อี Bank อิสลามแบงก์ Exim Bank เอส เอ็ม อี Bank นะครับอันเนี้ยกรุงไทยนะแบงก์รัฐอะทั้งหมดอะถ้าเป็นหนี้ที่ต่ำกว่าแสนเนี่ยจะโอนไปอยู่ที่ AMC อา รี นะเขาจะแบ่งแยกกันเรียบร้อยสองอันนี้นะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้มาดูในภาพรวมนะครับ หนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยนะครับ เมื่อปีที่แล้วนู่นเลยนะ หนี้ครัวเรือนของไทยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะ นะแต่ตอนนี้นะไตรมาสแรกหรือและไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย หนี้ครัวเรือนลดลงลงไปประมาณนิดหน่อยแต่ต่ำกว่าสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเพราะ จี ดี พี มันโต แต่ปลายปีนี้จะตกอีกก็เขาบอกว่าลูกหนี้กลุ่มนี้นะอย่างนี้หนี้เขาบอกว่าหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งเป็นหนี้ที่ ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันซึ่งผิดเพี้ยนผิดแผกจากหนี้ครัวเรือนประเทศอื่นๆเขาอะ <laughs> หนี้ครัวเรือนประเทศอื่นๆเขาเป็นหนี้มีหลักทรัพย์ค้ำประกันคือหนี้บ้านอะเป็นหลักนะแต่ของไทยนี่ <laughs> ไม่ไม่มีหลักทรัพย์เป็นหลักนะคือหนี้สินเชื่อบัตรกดเงินสดสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลทั้งหลายเนี่ยเป็นหลักนะนี่ผิดเพี้ยนไปนะครับและไอ้ครึ่งนึงเนี่ยนะครับที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยนะในในหนี้กลุ่มนี้นะหนี้ครัวเรือนกลุ่มนี้เขาบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มมีสัญญาณเสี่ยงว่าจะเสียตัวเลขในกลุ่มนี้นะครับอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นหนี้เสียไปแล้วเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีการปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้ว นะครับและอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้ที่ยังไม่เสียนะคือเกิน สามสิบ วันแต่ไม่เกิน เก้าสิบ วันนะเรียกว่าหนี้ เอส เอ็ม คือต้องเฝ้าระวังนะก็คือเสียแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ เสียแล้วปรับแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ และเกือบเสีย สี่เปอร์เซ็นต์ รวมๆกันเนี่ยคือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากเลยนะมันจะวนเวียนอยู่แบบนี้และไอ้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบกลุ่มเนี้ยผมบอกเลยมันจะย้อนกลับไปเป็นหนี้ดีอ่ะไม่มีหรอกแปลว่าอีก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสที่จะไหลมาอยู่กลุ่มนี้ แต่กลุ่มนี้กระจายกลับไปอยู่เป็นหนี้ดีเป็นไปไม่ได้ผมบอกเลยยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเขาเลยมองตรงนี้นะครับทีนี้ต้องบอกว่าในมุมมองของ อ่าหลายๆคนเนี่ยเขามองว่าใครได้ประโยชน์นอกจากลูกหนี้ได้ประโยชน์จากการโอนหนี้แล้วได้ประโยชน์จริงเปล่าไม่รู้นะ มันเป็นเพียงแค่โอนย้ายหนี้จากหนี้มาอยู่ตรงนี้แต่หนี้มันก็ยังไม่หายนะครับแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีว่าพอโอนไปอยู่ AMC แล้วรัฐบาลเขามีมาตรการช่วยเหลือยังไงนะแต่รัฐบาลเขามองว่าแบบนี้ครับอ่าหนึ่งหนี้เสียแบงก์ก็จะลดลง นะครับในระบบลดลงนะครับแล้วก็ใช้ AMC มาบริหารอ่ะทีนี้ถ้าเราโดนโอนขายหนี้นะไปอยู่ตรง AMC เอื้ออาทรเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นรัฐเนี่ยนะครับไม่ว่าจะไม่แน่ใจเป็นกระทรวงการคลังหรือแบงก์ชาติเนี่ยเขาจะนะจะตั้งรหัสพิเศษขึ้นมารหัสหนึ่ง นะครับเฉพาะลูกหนี้กลุ่มนี้เลยนะครับแต่เขาจะเอา AMC เหล่านี้ทั้งแซมทั้งอารีเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบเครดิตบูโรนะและใครที่เป็นหนี้เสียไม่เกิน หนึ่งแสน ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเข้ากฎเกณฑ์แล้วโดนโอนหนี้มาตรงนี้พอคุณเข้าไปอยู่กับ AMC ไม่ว่าจะเป็นแซมหรืออารีก็ตามพอคุณเข้ามาในระบบเครดิตบูโรแล้วเนี่ยเขาแต่อันนี้ยังไม่ชัวร์ว่าจะออกมาแบบไหนนะครับถ้าสมมุติว่าโอนหนี้มา หนึ่งแสน บาทแล้วคุณ haircut จบหนี้จะ haircut ด้วยเงินเท่าไหร่ผมไม่รู้เพราะกฎเกณฑ์จะไม่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาบอกว่าพอคุณจบหนี้ปลดปลดหนี้ปุ๊บปลดออกจากบูโรทันทีมองไม่เห็นระบบมองไม่เห็นในระบบเลย ไม่ต้องรอสิบสองเดือนสามสิบหกเดือนไม่ต้องรอปิดหนี้ปุ๊บล้างระบบออกปั๊บนะนี่คือเขาบอกว่าข้อได้เปรียบที่ใครเข้าโครงการนี้ถ้าคุณเคลียร์หนี้ก้อนให้เสร็จบูโรมองไม่เห็นเลยนะครับหรือถ้านะใครที่ไม่มีเงินปิดก้อนพอโอนหนี้มา AMC นี้และเข้าไปอยู่ในระบบเครดิตบูโรเสร็จเรียบร้อยคุณผ่อนดีผ่อนตรงก็จะเห็นว่าคุณเป็นลูกหนี้ปกติแล้วแล้วผ่อนดีผ่อนตรงด้วยแต่เขาจะมีวงเล็บว่ารหัสพิเศษ รหัสพิเศษคืออะไรรหัสพิเศษคือไอ้หนี้กลุ่มนี้คือหนี้เปราะบางนะเว้ยที่ร่วมโครงการนี้แล้วโอนย้ายเข้ามาเขาผ่อนดีผ่อนตรงนะแต่มีวงเล็บไว้นิดนึงว่าเป็นรหัสพิเศษแล้วคุณว่าธนาคารมันจะให้กู้ไหม <laughs> แต่รัฐบาลบอกก็ผ่อนดีผ่อนตรงไงถึงให้แต่ว่าวงเล็บนิดนึงว่าเป็นรหัสพิเศษเออคุณว่าเขาจะให้กู้ไหมล่ะนะผมว่าเขาก็ไม่ให้กู้เหมือนเดิมมาแหละ <laughs> นะแต่เอาเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยนะเขาก็จะเอาตรงนี้มาเป็นตัวล่อว่าให้ใครเข้าโครงการนี้นะเขาเรียกว่าโปรไฟไหม้ให้เขาใครเข้าโครงการนี้นะปิดปุ๊บล้างประวัติทันทีนะแต่ใครไม่ปิดก็ผ่อนไปผ่อนดีผ่อนตรงก็ประวัติเครดิตบูโรดีนะเขาอาจจะเรียกว่าเขามีคำว่า อาร์ อี score อาร์ อี score ก็คือว่าเขาจะมีสกอร์ให้กับลูกหนี้กลุ่มนี้สกอร์คือคะแนน คะแนนพิเศษว่า อาจจะเอาการจ่ายน้ำไฟการจ่ายค่าโทรศัพท์เข้ามาเป็นสกอร์ด้วยประมาณว่าเฮ้ยเขาเคยเป็นกลุ่มเปราะบางแล้วเขาจ่ายหนี้ไม่ตรงจริงแต่เขาจ่ายตรงแล้วนะเว้ยตอนนี้แต่วงเล็บรหัสพิเศษนะแบงค์จะให้กู้หรือเปล่าอันนี้ก็ว่าอีกทีหนึ่งแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าลูกหนี้อาจจะดีใจหรือไม่ดีใจผมไม่รู้นะแต่ ผมมองว่าคุณก็แค่ย้ายจากหนี้ จากนี้ มาอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้คุณอาจจะได้เงื่อนไขที่ดีไงอย่างน้อยคุณปิดปุ๊บคุณลบประวัติออกเลยแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ตรงเนี้ยคุณปิดไปประวัติค้างไปอีกสามปีอยู่ดีนะหรือผ่อนตรงไปมันก็จะผ่อนตรงภายใต้ การเป็นหนี้เสียผ่อนตรงภายใต้กระบวนการกฎหมายอ่ะแต่อันเนี้ยผ่อนตรงแต่เป็นรหัสพิเศษเป็นลูกหนี้ปกติมันก็ยังดีกว่าอยู่กับที่เก่านะสำหรับผมนะแต่หลายคนก็จะบอกว่ามันก็แค่ย้ายเจ้าหนี้เท่านั้นเองอะไรก็ว่ากันไปนะครับทีนี้มาดู หลักการปฏิบัติ ที่น่าจะเป็น เรื่องจริงขึ้นมานะครับว่าบนโลกแห่งความเป็นจริงมี ความคิดเห็นจากผู้บริหารบริษัทชโยกรุ๊ปเขาพูดไว้ค่อนข้างดี เขาบอกว่าโครงการนี้ถ้าจะซื้ออ่ะเอ่อไม่น่าจะซื้อต่ำกว่าเอาไปว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันโครงการนี้ถ้า AMC ที่จะตั้งมาซื้อเนี่ยจะซื้อแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรฮะแปลว่าถ้าเป็นหนี้ หนึ่งแสน บาท AMC ที่ตั้งขึ้นมาใหม่ก็คือสินทรัพย์สุขุมวิทกับอารีเนี่ยเขาจะซื้อหนี้ไม่เกิน ห้าพัน บาท หนึ่งแสน บาทซื้อไม่เกินซื้อมาไม่เกิน ห้าพัน บาทเป็นคุณคุณซื้อป่ะล่ะก็เสียวเหมือนกันนะเฮ้ยมันก็ถูกนี่หว่าเป็นหนี้แสนหนึ่งซื้อแค่ ห้าพัน แต่คุณมีโอกาสไม่ได้ตังค์สักบาทแต่ไม่จ่ายลูกหนี้อะไรเนี่ยคุณกล้าซื้อป่ะล่ะเอาเป็นว่าถ้าซื้อซื้อประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณแสนละ ห้าพัน บาทนะเขาบอกว่าการซื้อหนี้กลุ่มนี้แค่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับและคนที่ซื้อไปก็คือสินทรัพย์สุขุมวิทนะซื้อมาจากธนาคารพาณิชย์และนอนแบงก์ AMC อา รี ซื้อมาจากแบงก์เฉพาะกิจของรัฐเมื่อกี้ผมบอกว่าจำนวนมูลหนี้ตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเป็นจำนวนคนเป็นจำนวนรายประมาณ สามจุดแปด ล้านราย คุณลองนึกภาพลูกหนี้ สามล้านแปดแสน คน <laughs> จะไปอยู่ในสินทรัพย์สองอันนี้และสองอันนี้นะบริหารสินทรัพย์บริหารสินทรัพย์สุขุมวิท AMC อา รี เนี่ย AMC อา รี ก็คือออมสินกับกรุงเทพพาณิชย์เนี่ยอธิบายอย่างนี้สินทรัพย์สุขุมวิทเนี่ยหลักๆเนี่ยลูกหนี้ของเขาอ่ะคือลูกหนี้เจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เป็นหลักเป็นหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เพราะผมมาไปเจรจาหนี้กับสินทรัพย์สุขุมวิทอ่ะประจำและบ่อยมากนะเขาไม่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในการ โทรทวงหนี้หลักแสนน่ะหลักหมื่นเขาไม่เคยเพราะสินทรัพย์สุขุมวิทไม่จำเป็นต้องโทรทวงหนี้ ใช้เอกสารจดหมาย การนัดพบเป็นหลักนะครับไม่ต้องโทรทวงแต่ไอ้ทวงไอ้ไอ้ลูกหนี้รายย่อยๆแบบนี้มันต้องใช้การโทรทวงนะแล้วสามล้านแปดแสนรายหารสองอ่ะหนึ่งล้านเก้าแสนรายโอ้โหอยู่ใครทำไหวอ่ะจะทำไหวไหมและอะไรฮะ AMC อา รี ออมสินก็ยังคุ้นเคยกับรายย่อยแต่มันเป็นการปล่อยกู้มากกว่า แต่กรุงเทพพาณิชย์ไม่ค่อยคุ้นเคยกับรายย่อยอยู่แล้วกรุงเทพพาณิชย์ก็คล้ายๆกับสินทรัพย์สุขุมวิทนั่นแหละเขาดูแลและเชี่ยวชาญเฉพาะ ลูกหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารชโยกรุ๊ปบอกว่า แล้วสอง AMC เนี้ยทำไหวเหรอ บุคลากรเพียงพอหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะต้องจ้างเอาท์ซอร์สหรือเปล่าแล้วก็ต้องตัดแบ่งพอร์ตออกมาให้บริษัท ทวงถามหนี้ต่างๆนานาเหล่านี้ที่เรียกว่าโหดๆทั้งหลายเนี่ยนะเอาไปช่วยทวงไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหนี้กลุ่มนี้ก็จะถูกตามจิกตามกัดเหมือนเดิมหรือเปล่านึกภาพออกไหมครับจะไหวหรือเปล่านะ และที่สำคัญนะผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้มันจะแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่าเพราะอะไรครับที่ผมมองนะ สมมติมีคนนึงเขามีหนี้อยู่ สองแสนห้าหมื่น บาทแล้วกัน หนี้ก้อนหนึ่งแสนเดียว เอาเป็นว่า เก้าหมื่น แล้วกัน เก้าหมื่นเก้า อีกหนี้ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไอ้หนี้ เก้าหมื่นเก้าหมื่น เนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้ได้แต่ไอ้หนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้ไม่ได้ความหมายของผมคือโครงการนี้ เขาเขาดูแค่เฉพาะคนเนี้ยมีหนี้ที่ต่ำกว่า หนึ่งแสน แต่แต่มึงมีหนี้อื่นๆอีกเพียบเลยกูไม่สนอะแต่กูจะซื้อหนี้เฉพาะ หนึ่งแสน ของมึงอะออกมาให้แล้วมันไปแก้หนี้แค่ หนึ่งแสน ก้อนเล็กอะไอ้ก้อนใหญ่เรายังไม่ได้แก้ให้เขาอะแล้วมันจะทำให้ลูกหนี้กลุ่มเนี้ยนะเขากลับมามีกำลังซื้อจริงหรือเปล่า และมันแก้แล้วมันแก้ไม่สุด มีประโยชน์ไหมเพราะเขามีหนี้อีกหลายกองเลยแต่คุณไปแก้แค่กองเล็กกองเดียวที่มันไม่ถึงแสนนะครับอันนี้คือมุมมองของผมเป็นแบบนั้นนะครับแล้วชโยกรุ๊ปเขาก็มองว่าแบบนั้นนะว่า บุคลากรมากพอหรือเปล่าพอหรือเปล่าทำไหวเหรอนะ นะเพราะว่าไอการทวงหนี้ พวกแบบเนี้ยนะจริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องใช้พวกพวกแบบสินทรัพย์เจอ่ะ <laughs> พวกแบบชาวบ้านชาวบ้านก้าวร้าวรุนแรงดุดันในการทวงอ่ะนะครับนะไปทวงแบบสินทรัพย์สุขุมวิทหรือสินทรัพย์อารีผมว่าไม่น่าจะได้ตังค์หรอกนะนี่คือมุมมองชโยกรุ๊ปว่าบุคลากรไม่พอหรอกคุณต้องจ้างเอาซอร์สอยู่ดีอ่ะต่อมาคือนะธนาคารรัฐแห่งหนึ่งเขาให้ความคิดเห็นแบบนี้ อย่างกสิกรไทยเนี่ยบอกว่าถ้าราคาต่ำเกินไปอ่ะซื้อกันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ขายคุณหรอก เพราะผมมีบริษัทลูกอยู่แล้วกสิกรเขามีบริษัทลูกที่เป็น AMC ของเขาสองอันคือ AMC เจ เค กับ AMC อรุณนะครับ AMC เจ เค ก็คือร่วมกันระหว่างสินทรัพย์ J กับกสิกร นะ AMC อรุณก็คือกสิกรร่วมกับบริษัทสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะเขามีสองอันนี้อยู่แล้วเขาก็โยนมาให้สองอันนี้เป็นคนทวงหนี้เขา นะ อันนี้ก็คือที่ผมสรุปภาพรวมให้ทั้งหมดว่า AMC เอื้ออาทรเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ แต่ต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นความหวังที่รัฐบาลตั้งเอาไว้ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดแล้วมันจะสำลิดผลได้จริงหรือเปล่าก็เป็นกำลังใจให้รัฐบาลแล้วกันแต่ผมแค่มาพูดให้ฟังว่ามันมีเงื่อนไขมีอุปสรรคต่างๆนานาอะไรบ้างแต่ต้องบอกว่า เป็นเรื่องที่ดีครับที่อยากจะเอ่อเขาเรียกว่ามีนโยบายอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับก็ดีกว่าอยู่เฉยๆนะเอาเป็นว่าค่อยๆค่อยๆแก้ไปแล้วกันแก้ค่อยๆแก้นะก็เอาเป็นว่าดีมีความ มีความคิดที่ดีนะครับมีความคิดดีเป็นกำลังใจให้แล้วกันเป็นกำลังใจให้ไม่ไม่ติอะไรเยอะนะแค่ติไม่ใช่ติไม่ใช่ติแค่ติงว่าเอ้ยคุณต้องดูตรงนี้ประเด็นนี้ประเด็นนี้แค่นั้นเอง ก็เอาเป็นว่าตั้งความหวังและฝากความหวังไว้กับโครงการนี้แล้วก็ขอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะฮะที่เป็นหนี้กันต่ำกว่าแสนไม่มีหลักประกัน เตรียมตัวเข้าโครงการนี้กันนะครับรอประกาศแล้วกันว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับแล้วก็คุณก็จะถูกตั้งเป็นรหัสพิเศษในเครดิตบูโรและหวังว่าพอคุณปิดหนี้ปุ๊บคุณจะประวัติดีใสสะอาดและกลับมากู้ได้อีก สำหรับนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ